ท่านหลวงปู่แหวน สุจิณโณ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบ ท่านบวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุได้เก้าขวบ ครั้นอายุครบ ยี่สิบ ปีแล้ว จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดสร้างถ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอุบลราชธานี ตอนจะบวชเป็นพระนั้น ท่านได้ให้คำมั่นสัญญากับโยมแม่และโยมยายของท่านว่า จะบวชจนตลอดชีวิตจะไม่ยอมสึก โยมยายและโยมแม่ของท่านก็ดีใจอนุโมทนาบุญกับท่านมาก ครั้นเมื่อบวชเป็นพระแล้ว หลวงปู่แหวนได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระรัตนตรัยว่า สาธุ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขออุทิศชีวิตแด่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ขอให้ได้พบกับครูบาอาจารย์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่จะสามารถแนะนำสั่งสอนให้ข้าพเจ้ามีความเจริญในพระศาสนาตามคำสอนของพระศาสดาด้วยเถิด ตั้งจิตอธิษฐานแล้ว ท่านก็ได้ตั้งใจรักษาศีล ดำรงตนอยู่ในพระธรรมวินัยเรื่อยมา เพราะยังไม่มีครูบาอาจารย์ วันเวลาผ่านพ้นไปไม่นานเท่าไหร่นัก ท่านก็ได้ยินกิตติศัพท์คำเล่าลือกันว่า บรรดาครูบาอาจารย์ที่ทรงศีลทรงคุณธรรมอย่างยิ่งยวดในเวลานั้นไม่มีใครเกินหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่มั่นเป็นพระธุดงค์กรรมฐานที่เด็ดเดี่ยวควรแก่การเคารพบูชา พระภิกษุหนุ่มแหวนเมื่อได้ยินข่าวก็ยินดีบังเกิดจิตศรัทธาขนลุกด้วยความปีติรำพึงอยู่ในใจของตนว่า โอ้ องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี้แหละคือครูบาอาจารย์ของเรา เราจะไปฝากตัวฝากใจเป็นศิษย์ของท่าน คิดตัดสินใจยังเด็ดเดี่ยวดังนั้นแล้ว พระภิกษุหนุ่มแหวนสุจิณโณ ก็แบกกลดสะพายบาทเดินจาริกรอนแรมออกติดตามหาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตทันทีโดยไม่ย่อท้อจนกระทั่งวันหนึ่งจึงบรรลุถึงบ้านผืออุดรธานี นับเป็นการเดินทางไกลที่ยาวนานแรมเดือน พระภิกษุหนุ่มแหวนได้พบกับองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตกลางป่าดงมะไฟเขตบ้านขอ เมื่อได้พบกันประโยคแรกที่องค์หลวงปู่มั่นถามพระภิกษุหนุ่มแหวน นั่นคือประโยคที่ว่า ท่านเอ๋ย ท่านมาจากไหน ต่อจากนี้ไป ขอให้ตั้งใจภาวนา ความรู้ใดๆ ที่เคยเรียนมาให้เอาใส่ตู้ไว้ก่อนนะท่าน คำพูดของหลวงปู่มั่นทำให้พระภิกษุหนุ่มแหวน เอิบอิ่มปีติใจจนบอกไม่ถูก พระภิกษุหนุ่มแหวนได้อยู่จำพรรษากับหลวงปู่มั่น ศึกษาพระกรรมฐานภาวนาโดยใช้บทพุทโธเป็นบทบริกรรมสำหรับผูกจิต ครั้นภาวนาพุทโธ พุทโธ จนเกิดสมาธิแล้วจึงวางบทบริกรรม หันไปพิจารณาร่างกายในอาการสามสิบสองจนคล่องแคล่ว โดยมีหลวงปู่มั่นคอยบอกสอนคอยเป็นแบบอย่างนำพาภาวนา ครั้นได้พระกรรมฐานเป็นแนวทางในการปฏิบัติแล้วจึงกราบลาองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตออกเดินทางธุดงค์เข้าพงไพรเพื่อปฏิบัติธรรมตามลำพังจนในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมอันสูงสุดตามคำสอนของพระพุทธองค์ เป็นพระอริยะที่ทรงไว้ด้วยคุณธรรมคือความเมตตาและสันโดษ กาลเวลาแห่งชีวิตผ่านเลยไปตามลำดับจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก หลวงปู่แหวนอายุได้ห้าสิบหกปีเข้าสู่วัยชรา ปีนั้นท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านปง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระผู้เฒ่าแห่งวัดป่า ญาติโยมสาธุชนรอบๆวัดเคารพศรัทธาท่านมาก พากันมาทำบุญใส่บาตร อุปถัมภ์ค้ำชูท่านเป็นอย่างดี และด้วยเหตุนี้ ได้นำภัยอันตรายที่ไม่คาดคิดมาสู่ท่านหลวงปู่แหวน โดยที่ท่านก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัว นั่นคือในละแวกหมู่บ้านตำบลใกล้เคียงกับวัดป่าที่ท่านจำพรรษาอยู่อย่างโดดเดี่ยวนั้น ได้มีวัดอยู่วัดหนึ่งเป็นวัดบ้าน มีพระบ้านเป็นพระเจ้าถิ่น พวกพระวัดบ้านเจ้าถิ่น ครั้นรู้ว่าหลวงปู่แหวนมาจำพรรษาและมีปฏิปทาการปฏิบัติที่เคร่งครัดสันโดษจนสาธุชนหันไปเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมาก จึงได้บังเกิดความอิจฉาริษยาพากันนินทาว่าร้าย ดังนี้ว่า เอ๊ะ ตุเจ้าพระธุดงค์รูปนี้มาจากไหน อยู่ๆก็มาแย่งศรัทธาชาวบ้านญาติโยมไปจากหมู่เฮา ตอนเช้าๆ แต่ก่อนเขาเคยบิณฑบาตได้มาก ได้อาหารดีๆ แต่ตอนนี้ชาวบ้านพากันไปศรัทธาตุเจ้ารูปนั้นแทน นั่นน่ะสิปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะพวกพระธุดงค์พระป่าขืนปล่อยไว้จะมาแย่งศรัทธาไปจากพวกเฮาต้องหาทางขับไล่ไปให้พ้น พระวัดบ้านพากันสุมหัวนินทาด้วยความริษยา แล้วในที่สุดพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระหนุ่มผู้ไม่รู้บาปไม่รู้บุญก็เอ่ยอาสากับเพื่อนพระในวัดเดียวกันขึ้นว่า งั้นเฮาจัดการเองพรุ่งนี้เช้าตอนบิณฑบาตเฮาจะจัดการคอยดูฝีมือของเฮาก็แล้วกัน พอรุ่งเช้าตะวันขึ้นพระวัดบ้านสามสี่รูปก็พากันออกเดินบิณฑบาตเข้าไปในหมู่บ้านซึ่งทุกๆเช้าจะต้องสวนทางกับหลวงปู่แหวนสุจิณโณในเส้นทางเล็กๆข้างรั้วบ้านของญาติโยม หลวงปู่แหวนพระผู้เฒ่าก็อุ้มบาตรสวนมาด้วยอาการอันสำรวมโดยหารู้ไม่ว่ากำลังถูกปองร้าย ส่วนพระวัดบ้านสามสี่รูปนั้นวางแผนกันมาก่อนแล้วก็แกล้งเดินสวนเบียดเข้าไปในระยะใกล้พระหนุ่มใจบาปรูปที่อยู่ท้ายแถวครั้นเห็นว่าสบโอกาสจึงได้ใช้ศอกข้างขวากางออกไปกระแทกที่ไหล่ของหลวงปู่แหวนเต็มแรงของตนทำให้หลวงปู่แหวนซึ่งไม่ระวังตัวและไม่รู้ตัวเซถลาไปกระแทกกับรั้วของชาวบ้านแล้วล้มลงไปนอนหงายจมขี้โคลนเลอะเทอะเฉอะแฉะเพราะฝนตกเมื่อคืนที่ผ่านมาข้าวกับข้าวที่บิณฑบาตมาได้หกกระจัดกระจายชาวบ้านในละแวกนั้นบางคนพอเห็นก็พากันตะโกนร้องด้วยความตกใจขึ้นว่า ตูเจ้าตูเจ้าเป็นอะหยังตูเจ้าเป็นอะหยัง แล้วต่างวิ่งพากันมาดูด้วยความห่วงใยบางคนประคองบางคนเก็บบาตรให้ด้วยความเวทนา หลวงปู่แหวนพระผู้เฒ่าเมื่อถูกประคองลุกขึ้นแล้วแทนที่ท่านจะโกรธตอบท่านก็ไม่โกรธท่านนิ่งพูดกับสาธุชนชาวบ้านว่า โยมเอ๋ยอาตมาไม่เป็นไร เพียงแค่ล้มลงเท่านั้น ชาวบ้านผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเห็นเหตุการณ์ก็พูดต่อว่าพระบ้านสามสี่รูปนั้นว่า เฮาเห็นนะเมื่อกี้นี้ท่านตุเจ้าแหวนถูกชนล้มลง พระบ้านสี่รูปนั้นก็พากันพูดแก้ตัวขึ้นว่า ไม่ได้ตั้งใจ แค่เดินสวนเบียดกันแล้วหลบขี้โคลนบังเอิญไปถูกตุเฒ่า พูดดังนั้นแล้วก็พากันเดินห่างไปด้วยความสะใจ พวกญาติโยมชาวบ้านสงสารเวทนาหลวงปู่แหวนมากจึงช่วยกันหาข้าวและกับข้าวมาถวายท่านใหม่แล้วพาท่านไปส่งที่วัดพากันพูดนินทาพระวัดบ้านสามสี่รูปนั้นว่า ทางเดินก็ต้องกว้างขวาง ทำไมต้องมาเดินเบียดท่านด้วย ไม่ได้เบียดเฉยๆนะ ยังเอาศอกไปกระแทกท่านด้วย จนท่านล้มลง เฮาเห็นกับตา โธ่ ไม่รู้ว่าจะแกล้งท่านไปทำไม หลวงปู่แหวนสุจิณโณ แม้โดนแกล้ง โดนทำร้ายในครั้งแรกแล้ว ท่านก็ไม่โกรธ ไม่ถือสา ท่านมีแต่เมตตา พูดกับชาวบ้านว่า ญาติโยม อาตมาไม่เป็นไร อาตมาไม่เป็นไร แล้วเช้าวันต่อมา ท่านก็อุ้มบาตรออกไปโปรดสาธุชนตามปกติ ด้วยคุณธรรมของท่านก็ทำให้ญาติโยมชาวบ้านเกิดศรัทธา พากันมาคอยใส่บาตรมาทำบุญกับท่านมากยิ่งขึ้น จะกล่าวฝ่ายพระวัดบ้านสามสี่รูปนั้น ครั้นได้แกล้งหลวงปู่แหวนแล้วก็พากันสะใจ กลับไปถึงวัดก็ต่างพูดคุยกันว่า สมน้ำหน้าตุ๊เฒ่า อีกไม่นานคงจะหนีไปละ แต่วันต่อมาก็ต้องพากันผิดหวัง เพราะเห็นหลวงปู่แหวนยังคงออกมาบิณฑบาตตามปกติ ซ้ำยังมีญาติโยมมาใส่บาตรทำบุญกับท่านมากขึ้น เหล่าพระบ้านต่างพากันร้อนอกร้อนใจด้วยไฟริษยา จึงวางแผนปองร้ายต่อไปอีก ด้วยวิธีการที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยได้พากันไปเสี่ยมสอนลูกศิษย์วัดที่ชื่อเจ้าหนานอัน บอกเจ้าหนานอันขึ้นว่า นี่หนานอัน ตุ๊เฒ่าแหวนนั่น เป็นพระป่าพระธุดงค์มาอยู่วัดป่ามาแย่งศรัทธา สูจงหาทางไปกำจัดขับไล่มันไป แต่อย่าให้คนเห็นนะ แล้วพวกข้าจะมีรางวัลตอบแทน เจ้าหนานอัน ลูกศิษย์พระวัดบ้าน ถูกพระวัดบ้านปั่นหัว ก็หลงเชื่อ พูดบอกขึ้นว่า งั้นเฮาจะหาโอกาสจัดการตุ๊เฒ่าแหวนเอง พวกท่านคอยดู หนานอันใจบาปบอกแล้ว วางแผนทำร้ายหลวงปู่แหวนทันที โดยขี่จักรยานไปซุ่มรออยู่ในพุ่มไม้ข้างทาง ครั้นเห็นหลวงปู่แหวนอุ้มบาตรออกจากหมู่บ้านจะกลับวัดตามลำพัง มันมันก็ได้โอกาสรีบขี่จักรยานปั่นพุ่งเข้าชนกระแทกหลวงปู่แหวนเต็มแรง จนหลวงปู่แหวนล้มกลิ้งบาตรข้าวหกกระจัดกระจาย พอชนแล้วมันก็แกล้งทำเป็นตกอกตกใจพูดว่า อ๋อ ตู้เจ้า ท่านเดินตัดหน้าทำไม ตู้เจ้า มาเดินตัดหน้ารถถีบของเฮาเองนะ เจ้าหนานอันใจบาปพูดตะคอกตำหนิหลวงปู่แหวน แต่ทันใดนั้นได้มีชาวบ้านสองคนโผล่ออกมาแล้วพากันพูดว่า เจ้าหนานอัน ตู้เจ้า เดินตัดหน้ารถของสูที่ไหน เมื่อกี้ข้าสองคนเห็นกับตาว่าสูตั้งใจพุ่งชนท่านชัดๆ สูทำบาปกรรมหนักแล้ว เจ้าหนานอัน แต่เจ้าหนานอันก็ไม่ยอมยังคงเถียงคอเป็นเอ็นว่า ไม่ใช่เฮาไม่ได้ตั้งใจท่านเดินมาตัดหน้ารถของเฮาเอง เจ้าหนานอันสูโกหกระวังจะตกนรกบาปกรรมจะตามสนองสูระวังตัวให้ดีเถอะ ชาวบ้านต่างพากันสาปแช่งและประชุมกันว่าจะต้องไปแจ้งตำรวจให้มาจับเจ้าหนานอันเข้าคุกเข้าตาราง ฝ่ายหลวงปู่แหวนหลังจากถูกชนแล้วท่านก็บาดเจ็บหนักที่บั้นเอวจนเดินบิณฑบาตไม่ได้ญาติโยมสาธุชนต่างพากันโกรธแค้นพูดบอกกันว่า ต้องไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับเจ้าหนานอันเข้าคุกมันทำหายตุเจ้า หลวงปู่แหวนครั้นเห็นว่าเรื่องราวจะลุกลามไปใหญ่โตท่านจึงห้ามปรามชาวบ้านขึ้นว่า โยมเอ้ยอย่าไปเอาเรื่องเอาราวกับเขาเลยอาตมาบ่ถือสาใครทำกรรมแล้วใครบงการแล้วกรรมนั้นก็จะเป็นของเขาเองดอก พวกโยมอย่าไปแจ้งตำรวจนะหากโยมบ่เชื่ออาตมาอาตมาจะหนีไปจากวัดนี้ หลวงปู่แหวนห้ามสาธุชนไม่ให้เอาเรื่องเอาราวเจ้าหนานอันด้วยความเมตตาท่านไม่โกรธตอบเลยแต่แต่ญาติโยมชาวบ้านเขาไม่ยอมมีชายคนหนึ่งชื่อตาหนานสีทนเป็นผู้นำชาวบ้านตาหนานสีทนสงสารเวทนาหลวงปู่แหวนพระผู้เฒ่า แกจึงรีบเดินทางไปที่วัดช่อแลไปแจ้งให้หลวงปู่จามมหาปุญโญได้รับรู้ ว่าบัดนี้หลวงปู่แหวนถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเดินไม่ได้ต้องอยู่ตามลำพังเพียงรูปเดียวหลวงปู่จามครั้นรู้ว่าหลวงปู่แหวนถูกทำร้ายก็ร้อนอกร้อนใจรีบเดินทางไปหาหลวงปู่แหวนที่วัดป่าบ้านป่งถามท่านขึ้นว่า หลวงปู่ท่านเป็นอย่างไรบ้าง หลวงปู่แหวนก็ตอบว่า ท่านจามเอ้ยเฮาบ่เอาเรื่องเอาราวดอกปล่อยให้กรรมเป็นผู้จัดการเขาเองเถอะ แต่หนานสีทนและชาวบ้านก็ยังไม่ยอมจัดให้เรียกชาวบ้านทั้งหมดมาประชุมกันที่วัดเป็นจำนวนมากเพื่อหาทางจัดการเจ้าหนานอันและพระวัดบ้านที่มุ่งร้ายหลวงปู่แหวน ในที่ประชุมบนศาลาวัดวันนั้นหลวงปู่แหวนสุจิณโณได้บอกกับสาธุชนขึ้นว่า ญาติโยมทั้งหลายอย่าไปเอาเรื่องเอาราวกับหนานอันเลยนะอาตมาผิดเองอาตมาเป็นพระผู้เฒ่าหูตาไม่ดีเดินเซ่อซ่าจึงถูกชนไม่ใช่ความผิดของหนานอันเขาหรอกหากญาติโยมจะเอาเรื่องหนานอันอาตมาจะหนีไปอยู่ที่วัดช่อแลกับท่านจามจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป ชาวบ้านป่าปงครั้นพอได้ฟังหลวงปู่แหวนพูดห้ามดังนั้นก็พากันเงียบไปหมด หลวงปู่จามซึ่งฟังอยู่ก็พูดขึ้นบ้างว่า โยมทั้งหลาย หลวงปู่แหวนท่านเป็นพระผู้เฒ่าที่ท่านมาจำพรรษาอยู่ในวัดแห่งนี้ก็เพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้สาธุชนได้ทำบุญทำทาน ได้รู้จักไหว้พระสวดมนต์ บัดนี้หลวงปู่แหวนท่านได้ให้อภัยทานแก่คนที่ทำร้ายท่านแล้วขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงอย่าโกรธแค้นจงอย่าไปแจ้งความการที่อาตมามาที่นี่ก็เพื่อดูแลหลวงปู่แหวนขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงคิดอ่านกันให้ดีจงอย่ามุ่งจองเวรกันอีกต่อไปเลย สิ้นคำพูดของหลวงปู่จามชาวบ้านบนศาลาก็พากันอึ้งไปอีกหนต่างคนต่างมองหน้ากัน แต่แล้วทันใดนั้นทางประตูหน้าศาลาเจ้าหนานอันซึ่งก็มาซุ่มคอยฟังอยู่ด้วยมันได้ยินหลวงปู่แหวนและหลวงปู่จามพูดให้อภัยมันไม่ถือโทษโกรธเคืองมันก็บังเกิดความสำนึกผิดขึ้นมามันร้องไห้โฮโฮหมอบคลานเข้าไปหาหลวงปู่แหวน กราบแล้วสะอึกสะอื้นขอโทษขอขมาด้วยความสำนึกผิดว่า ตู่เจ้าขอสุมาเตอะ เฮาผิดไปแล้วจงโปรดให้อภัยเฮาด้วยเฮาถูกเขาบงการมาเฮาหลงเชื่อพวกเขา ท่านตุเจ้าแหวนเป็นผู้เมตตามากแท้ นับแต่นี้ไปเฮาจะกลับตัวเป็นคนดีได้โปรดอภัยให้แก่เฮาด้วยได้โปรดเถอะ นานอันสารภาพบาปของตนท่ามกลางที่ประชุมบนศาลาวัดป่าบ้านปง ก็เป็นอันว่าเรื่องราวจึงได้สงบลงในวันนั้นเพราะอภัยทานของหลวงปู่แหวนผู้เมตตา นานอันก็ไม่ต้องถูกแจ้งความไม่ถูกจับติดคุกและพวกพระวัดบ้านที่มุ่งร้ายหลวงปู่แหวนด้วยความริษยาเหล่านั้นต่อมาก็ต่างพากันเดือดร้อนใจเพราะถูกไฟบาปแผดเผาอยู่ในผ้าเหลืองต่อไปอีกไม่ได้ลาสึกกันไปแล้วประสบกับชะตากรรมพบกับความพินาศฉิบหายประสบภัยอุบัติเหตุจนถึงแก่พิกลพิการตามบาปกรรมของตนที่มุ่งร้ายทำร้ายพระอริยสงฆ์ผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ หลวงปู่แหวนสุจิณโณเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมกับหลวงปู่ตื้ออัจฉระธัมโมเคยเดินธุดงค์ร่วมกันมีความรักความนับถือกันมาก เคยพากันไปไกลจนถึงดงดอยเมืองพม่า มีอยู่ปีหนึ่งหลวงปู่แหวนจำพรรษาอยู่ในเมืองเชียงใหม่กับหลวงปู่มั่นและท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ปีนั้นหลังจากออกพรรษาแล้วคณะเจ้าเมืองเชียงใหม่ นำโดยอัครชายาดารารัศมีพร้อมด้วยเจ้าแก้วนวรัตน์ได้ถวายผ้าเนื้อดีแก่หลวงปู่แหวนสุจิณโณผืนหนึ่งเป็นผ้าเนื้อดีละเอียดอ่อนมาก หลวงปู่แหวนท่านก็เก็บไว้ในตู้โดยตั้งใจว่าจะเก็บไว้เพื่อตัดเป็นจีวรถวายแด่ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ผู้เป็นพระอุปชายาจารย์ของท่าน แต่แต่หลวงปู่แหวนท่านลืมครั้นพอนึกได้จึงไปรื้อตู้เพื่อจะเอาผ้าพอเปิดตู้จึงได้เห็นว่าผ้าเนื้อดีไม้นั้นได้ถูกหนูกัดขาดไปจนแทบหมดสิ้น และเจ้าหนูยังทำรังออกลูกอยู่ในกองผ้าในตู้นั้นด้วย ครั้งนั้นท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ซึ่งท่านก็เป็นพระผู้ทรงฌานพออย่างรู้ก็รีบมาหาหลวงปู่แหวนทันทีโดยบอกขึ้นว่า ท่านแหวนปล่อยให้หนูมันอยู่ไปเถอะรอให้ลูกๆมันโตเสียก่อนค่อยเอาผ้าที่เหลือมาใช้ประโยชน์ หลวงปู่แหวนก็รับคำปล่อยให้หนูแม่ลูกอ่อนและลูกๆของมันอยู่ในตู้บนกองผ้าเนื้อดีของท่านพอตกตอนเย็นหลังจากทำวัดเย็นกันแล้วหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจึงได้แสดงธรรมขึ้นท่ามกลางหมู่สงฆ์โดยบอกเล่าถึงเรื่องราวสาเหตุการที่ผ้าเนื้อดีของหลวงปู่แหวนถูกหนูกัดทำลายขึ้นดังนี้ว่า ในอดีตชาติเมื่อหลายชาติผ่านมาแล้วหลวงปู่แหวนสุจิณโณเคยมีกรรมผูกพันกับหนูมาก่อนคือชาตินั้นหลวงปู่แหวนเคยเป็นแขกขายผ้าชาวอินเดียใช้ลาตัวหนึ่งบรรทุกผ้าไปเดินขายให้กับชาวเมืองวันหนึ่งแขกขายผ้าคนนั้นไม่ยอมให้ลากินหญ้ากินน้ำจนกระทั่งมืดค่ำจึงยอมให้มันได้กินทำให้เจ้าลาตัวนั้นหิวโหยทุกข์ทรมานด้วยผลแห่งบาปกรรมนั้นมาในชาตินี้เจ้าลาตัวนั้นได้เกิดมาเป็นแม่หนูและกัดผ้าของหลวงปู่แหวนจนขาดวิ่นไปแทบทั้งหมด หลวงปู่แหวนรับรู้อดีตกรรมของตนแล้วก็เมตตาปล่อยให้หนูเลี้ยงลูกอยู่บนกองผ้าเนื้อดีของท่านจนลูกๆของมันเติบโตแล้วพากันอพยพหนีไป หลวงปู่แหวน ท่านใช้ประคตเอวใหม่ๆดีๆไม่ได้หากใช้คราวใดจะรู้สึกเจ็บเอวขึ้นทันทีต้องใช้ผ้าอังสะเก่าๆมาบิดเป็นเกลียวแทนผ้าประคตเอวจึงค่อยรู้สึกสบาย ข้าวของเครื่องใช้ก็เหมือนกันท่านใช้ของดีของมีราคาสูงไม่ได้ หลวงปู่จามมหาปุญโญเคยถามท่านหลวงปู่แหวนว่า หลวงปู่ทำไมชอบใช้แต่ของเก่าๆ หลวงปู่แหวนก็ตอบยิ้มยิ้มว่า ท่านจามเอ้ยชาติก่อนเฮาไม่เคยเอาของดีให้ทานชาตินี้จึงต้องใช้แต่ของเก่าๆใช้ของดีกับเขาไม่ได้ มีอยู่คราวหนึ่งหลวงปู่จามไปเยี่ยมหลวงปู่แหวนเห็นหลวงปู่แหวนท่านไม่มีเตียงผ้าใบใช้สำหรับเอนหลังนอนพักผ่อนหลวงปู่จามจึงได้จัดหาเตียงผ้าใบอย่างใหม่ไปให้แต่ปรากฏว่าพ่อหลวงปู่แหวนท่านลงนอนบนเตียงนั้นท่านก็มักจะตกร่วงลงมาจากเตียงเสมอเสมอ หลวงปู่จามก็พยายามหาไปเปลี่ยนให้ท่านใหม่อีกเพราะหวังดีต่อหลวงปู่แหวน แต่แต่หลวงปู่แหวนท่านก็ห้ามว่า ท่านจามไม่ต้องเอามาอีกแล้วนะชาติก่อนเฮาไม่เคยให้ทานเตียงต่างไว้จึงนอนเตียงต่างไม่ค่อยได้นอนแล้วก็จะเผลอตกลงมาเสมอท่านอย่าเอามาอีกเนอะเฮาบ่เอาละ ท่านสาธุชนทั้งหลายเอ่ยนี้คือเรื่องราวของหลวงปู่แหวนสุจิณโณที่นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นคุณธรรมคือความเมตตาของหลวงปู่แหวนพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งที่ศรัทธาสาธุชนทั่วเมืองไทยต่างให้ความเคารพนับถือ หลวงปู่แหวนพำนักอยู่ที่วัดดอยแม่ปั๋งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่จนกระทั่งมรณภาพละสังขารไป เมื่อวันที่สองกรกฎาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สิริรวมอายุได้เก้าสิบแปดปี พรรษาห้าสิบแปดพรรษา คุณธรรมความดีของท่านยังคงตราตรึงเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนจนปัจจุบันไม่เสื่อมคลาย สาธุขอกราบนมัสการหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ด้วยความเคารพยิ่ง สาธุสาธุ สาธุ